ส่วนช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันซีเกมที่จังหวัดชลบุรีจากคุณโสพิศ ทุยเวียงครับ
ที่จังหวัดชลบุรีวันนี้นะคะพาไปดูหลากหลายกีฬาที่น่าสนใจค่ะอย่างยกน้ำหนักมีลุ้นกัน3เหรียญด้วยกันนะคะแต่ว่าน่าเสียดายค่ะจอมพลังไทยเรายังไม่สามารถหยิบเหรียญทองมาคล้องคอได้นะคะล่าสุดเราได้มาแล้ว2เหรียญทองแดงด้วยกันค่ะแต่ก็ยังมีลุ้นเพิ่มอีก1คนช่วงเย็นวันนี้ค่ะ วันนี้ยกน้ำหนักชิงกันเป็นวันที่3นะคะพาไปดูรุ่นน้ำหนัก63กิโลกรัมหญิงกันก่อนค่ะธนพรแซ่เตียดาวรุ่งไทยวัย19ปีเจ้าของ3เหรียญทองในรุ่น59กิโลกรัมเยาวชนชิงแชมป์โลกปีนี้นะคะคว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จค่ะหลังจากท่า snatch ทำได้98กิโลกรัม clean and jerk 120กิโลกรัมและน้ำหนักรวม218กิโลกรัมส่วนเหรียญทองตกเป็นของเอลินแอนอันโดรจากฟิลิปปินส์นะคะทำได้229กิโลกรัมและเหรียญเงินเป็นนักกีฬาจากเวียดนามค่ะ ส่วนรุ่นน้ำหนัก 79 กิโลกรัมชายจ่าเอกณัฐวุฒิสืบสวนอีกหนึ่งความหวังของไทยเรานะคะทำเพิ่มได้มาอีก1เหรียญทองแดงท่า snatch 155 กิโลกรัมท่า clean and jerk 180 กิโลกรัมน้ำหนักรวมทำได้335 กิโลกรัมขณะที่แชมป์เป็นริสตี้จูนัสซี่จากอินโดนีเซียค่ะ365 กิโลกรัมเหรียญเงินนักกีฬาจากมาเลเซียค่ะ สรุปภาพรวมจอมพลังไทยเราล่าสุดคว้ามาได้แล้วตอนนี้คือ5เหรียญทอง1เหรียญเงินและ2เหรียญทองแดงวันนี้ยังมีลุ้นอีก1คนนะคะในรุ่น69กิโลกรัมหญิงภัทริดาวงสิงห์ค่ะ ต่อกันที่แฮนด์บอลประเภททีมหญิงรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยอันดับที่1ของสายเจอกับสิงคโปร์ทีมอันดับที่4คู่นี้เจอกันในรอบพบกันหมดเป็นทีมไทยชนะด้วยสกอร์31-17 ประตูวันนี้จบ60นาทียังเป็นทัพนักขว้างไทยดีกรีรองแชมป์เก่านะคะช่วยกันพังสกอร์ย้ำชัยได้อีกครั้งหนึ่ง29-23 ประตูผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอคู่ปรับเวียดนามที่ตัดเชือกชนะฟิลิปปินส์28-8 ประตูค่ะก็ถือว่าเป็นการรีแมตช์คู่ชิงครั้งล่าสุดเมื่อ4ปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะจะชี้ชะตากันวันที่17ธันวาคมนี้ ยิงปืนรณยุทธ์บรรจุแข่งซีเกมครั้งแรกค่ะใช้สนามมาตรฐานระดับโลกที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกชลบุรีซึ่งเคยเป็นสังเวียนจัดชิงแชมป์โลกมาแล้วเมื่อปี 2023 นะคะและกระแสตอบรับดีมี 5 ชาติมาชิงชัยค่ะฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสปป.ลาวและไทยเจ้าภาพรวมนับร้อยคน วันนี้เก็บคะแนนสะสมวันสุดท้ายใน 8 ประเภทชายและหญิงนะคะได้แก่ Open Standard Production และ Production Obstacle ความหวังไทยเราลุ้นคว้า4เหรียญทองค่ะเนื่องจากว่ามีฟิลิปปินส์มหาอำนาจกีฬาชนิดนี้อันดับ 5 ของโลกและอินโดนีเซียเป็นคู่ปรับสำคัญ พร้อมกันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมาเยี่ยมชมการแข่งขันพร้อมให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยและมีการอัปเดตเรื่องผลงานของทีมไทยด้วยนะคะว่าไม่กังวลเรื่องเหรียญรางวัลแต่ห่วงเรื่องการบริหารจัดการมากกว่าค่ะ โปรแกรมการแข่งขันที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในวันพรุ่งนี้นะคะมีชิงแค่2ชนิดกีฬาเท่านั้นค่ะก็คือการแข่งขันเรือกันเชียงรวมไปถึงยกน้ำหนักชิงชัยต่อเนื่องวันที่4ค่ะทั้งหมดเป็นภาพรวมจากชลบุรีช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ